สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะพามาทำความรู้จัก indicator ที่ชื่อว่า RSI RSI เป็น indicator ประเภท leading indicator ที่ช่วยหาจุดกลับตัวหรือจุดเข้าซื้อนะครับเดี๋ยวผมวันนี้พามาใช้ indicator ที่ชื่อว่า RSI กันเลย อันดับแรกนะครับ หา indicator ที่ชื่อ RSI ก่อน มันจะติดอยู่ในเครื่องอยู่แล้วนะครับ วันนี้เราจะเอามาใส่ในกราฟทองกันนะครับ RSI นะครับ มันจะมีค่าตั้งแต่ 0 ถึง 100 เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาวิ่งมาแตะที่ 30 จะเรียกว่า oversold จะมีการ bullish หรือว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาในตลาดกราฟจะพุ่งกลับขึ้นไปนะครับ และเช่นเดียวกันก็คือถ้าราคาวิ่งขึ้นไปแตะ 70 แล้วใช่ไหมครับ จะมีแรงซื้อมากกว่าแรงขาย ราคามันถีบขึ้นไปสูงแล้ว ก็จะมีคนเทขายลงมาเพื่อทำกำไรอีกรอบหนึ่ง แบบนี้เรียกว่า bearish ครับ ทีนี้วิธีการใช้นะครับ หลายคนใช้ได้หลายแบบมากเลย บางคนใช้เพื่อหาจุดกลับตัวอย่างเช่น อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ราคาแตะ 30ที่ตรงนี้แตะ 30ปุ๊บราคาดีดกลับขึ้นไปเลย นี่ขึ้นไปเลยครับ หรือว่าบางคนใช้หาจุดเข้าก็ได้ครับ บางคนใช้ ตีเทนใน Channel RSI ตีตรงนี้ปุ๊บ ก็จะได้จุดเข้าตรงนี้ครับ พอตัดปุ๊บก็เข้าตรงนี้ บางคนก็ใช้ไปเขียนในการ บางคนก็ใช้ เอาไปเขียนลงใน EA แล้วก็หาจุดเข้าแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน เห็นไหมครับว่าได้ราคาที่สวยเลยสำหรับสายที่ชอบ scalping ระยะสั้นๆ หรือว่า sniper ก็แนะนำส่วนตัวแล้วผมชอบใช้มากเป็น RSI ค่า 9เดี๋ยวผมไป ทำให้ดู Input นะครับ ใส่ RSI ค่า 9 แล้วก็ ใช้ใน time frame 5 หรือ 15 นาทีพอ ค่อนข้างใช้ได้ดีเลยเดี๋ยวผมซูมเข้า นี่เห็นไหมครับ RSI ค่า 9 พอแตะ 70 ปุ๊บนะครับ เรายังไม่ต้องเข้ารอให้กราฟวนกลับลงมาก่อนแล้วค่อยเข้า ถ้าเข้าที่ราคานี้นะครับ เราจะได้ราคาตรงนี้เลย ที่ราคาตรงนี้ ที่ราคาตรงนี้เกือบปลายไส้เลยครับ เป็นแท่งที่2ประมาณตรงนี้ เรียกว่าเป็นราคาที่สวยอยู่ ถ้าเราเข้าจากราคาตรงนี้นะครับ เข้าจากราคาตรงนี้ลงมาถึงนี้ก็ ก็ 700 จุดถ้าออก 0.01 ก็ได้แล้ว 7 เหรียญ ก็ได้เยอะอยู่เหมือนกันครับ ใช้ง่ายใช้ง่าย RSI ค่า 9 หรือว่า เหมือนกันครับสำหรับหาจุด เข้าซื้อ เราจะรอให้ราคา วิ่งลงไปก่อนทะลุเส้น 30 แล้ววนกลับไปชน วิ่งกลับไปชนก่อน แล้วเราค่อยออกหน้า buy เราก็จะได้ราคาประมาณตรงนี้ ราคาประมาณตรงนี้ จากตรงนี้วิ่งขึ้นไป สุดเทรนเลยได้ประมาณ 1,000 จุด ถ้าออก 0.01 ก็ได้แล้ว 10 เหรียญ ก็ได้เยอะ อันนี้เป็นสาย scalping หรือว่า sniper นะครับ ควรมี SL ที่เราสามารถรับได้ในทุกครั้งที่เทรดด้วยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ RSI ที่ใช้สำหรับ คู่เงิน เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกัน สำหรับคู่เงินเราจะใช้ค่า RSI 14เป็นค่ามาตรฐานของเขาอยู่แล้ว วิธีการใช้เหมือนเดิมเลยครับ เมื่อราคาวิ่งลงไปแตะ 30ให้ออก buy เราจะได้ราคาประมาณตรงนี้ ถ้าขึ้นกลับไปปุ๊บก็เก็บได้เลยครับ เก็บตามความพอใจได้เลย แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากหาจุดเข้าด้วย RSI และออกด้วย RSI ก็ได้เหมือนกัน ก็จะไปออกนะราคาตรงนี้ครับ สุดเทรนเลย จากตรงนี้จนถึงจุดเข้าก็ประมาณ 1,000 จุดประมาณ 1,000 จุด ก็ได้เยอะเหมือนกันครับถ้าออก 0.01 ก็ได้แล้ว 10 เหรียญตรงนี้ แต่ว่าก็จะรอนานหน่อย ได้เหมือนกันครับ อันนี้เป็นการใช้ RSI ก็โดยสรุปนะครับสำหรับการใช้ RSI สำหรับคู่เงินจะใช้ RSI ค่า 14 เป็นค่ามาตรฐานนะครับสำหรับทอง สายเทรดยาวให้ใช้ RSI เป็นค่า 21 หาจุดกลับตัวได้ง่ายครับสำหรับสาย Scalping หรือว่าสาย Sniper หาจุดเข้าจุดออกเร็ว ให้ใช้ค่า RSI 9 ครับ ใน Time Frame 5 หรือ 15 นาทีจะได้กำไรสนุกมากสำหรับ part หน้านะครับ จะพาไปทำความรู้จักอินดี้อีกตัวหนึ่งที่ช่วยในการทำกำไรชื่อว่า Parabolic SAR ครับ ติดตามตอนต่อไปครับสำหรับคนที่สนใจหรือมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ หรือต้องการติดต่อพวกเราสามารถทักมาได้ที่ Line แอดและเพจ Facebook พวกเราทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นี้แล้วครับ